ร้อนๆแบบนี้มาทำบิงซูง่ายๆสไตล์บ้านเรากันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
อันดับ
แรกเราก็จะมาทำตัวบิงซูกันก่อนนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็นี่เลยค่ะ
เฟรชชี่ไซรัปกินสลัด
และเฟรชชี่ไซรัปรสสตรอเบอรี่เราจะมีติดบ้านไว้ตลอดเลยทำเมนูไหนก็สดชื่นอร่อยเข้มเต็มรสผลไม้สุดๆ
บ้าน เพราะ อร่อย ตัวน้ำแข็งบิงซูก็ทำง่ายๆ
แค่เอาน้ำมาชงกับเฟรชชี่ไซรัปคนๆให้เข้ากันแล้วเอาไปแช่แข็งไว้ก่อนจนกว่าจะแข็งเลยนะคะ
แช่
ข้ามคืนยิ่งดี
แต่เมนูนี้บ้านเราชอบกินมาก
เลยมีอันที่ทำไว้แล้ว
เวลาอยากกินก็เอามาทำได้เลยไม่ต้องรอ
ท็อปปิ้งวันนี้ก็จะมีสตรอเบอรี่เยลลี่มัชเมลโล่
ลิลี่ชอบกินขนมปังก็จะใส่ไปด้วยค่ะ
ถึงเวลาทำบิงซูแล้วค่ะ
แล้วก็จะเอาก้อนน้ำแข็งที่ทำไว้ใส่ลงไปในเครื่องทำบิงซู
แล้วก็หมุนๆก็จะออกมาเป็นเกล็ดแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสองรสแล้วค่ะ
มาตกแต่งท็อปปิ้งกันเลย
ชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะบิงซูของเราน่ากินไหม
ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ เมนูนี้ตอบโจทย์สุดๆ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะ
หอมสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยค่ะมาม่า
อร่อยได้ง่ายๆ แค่มีเฟรชชี่ไซรัปทั้งรสสตรอเบอรี่และกินสลัดเลยอร่อยถูกใจสุดๆตอนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเขามีโปรราคาไม่ถึงหนึ่งใบแดงคุ้มมาก
บอก ยิ่ง และ
บ้านเราก็ตุนไว้เพียบเลย ของเขาอร่อยจริงๆค่ะ อย่าลืมไปลองนะ